You are listening to The Active Podcast.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ Active Podcast ค่ะ สัปดาห์นี้เราคุยเรื่องของการศึกษากันบ้างดีกว่านะคะ เรื่องการศึกษานี่ดูจะเงียบหายไปนาน แต่ประเด็นหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนมีคำถามในใจคือ การเรียนสายวิทย์สายศิลป์ เอ๊ะ มันตอบโจทย์เราไหม เราจะสามารถค้นหาตัวเองได้ไหมนะคะ ถ้ามีคำถามแบบนี้เกิดขึ้น คงต้องฟังคลิปนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามีข้อมูลชุดหนึ่งน่าตกใจทีเดียว เขาบอกว่าเราเริ่มแบ่งสายวิทย์สายศิลป์กันตั้งแต่ปี 2476 แล้วนะคะ นานมากแล้ว ทำไมยังเป็นสายวิทย์สายศิลป์อยู่เลย และจำเป็นต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะ วันนี้เราชวนคุยกันนะคะ กับน้องกัน กัญญณัฐกองรอดนะคะ เป็นคณะทำงานโครงการก่อการครู ชวนพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะ น้องกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องกันแนะนำตัวหน่อย ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่บ้างเกี่ยวกับมิติการศึกษาคะ
หน้างานของโครงการก่อการครูนะคะ เราก็จะมีหน้างานหลักๆสักสองส่วนค่ะพี่นุ่น
ค่ะ
ส่วนแรกใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทำงานพัฒนาศักยภาพครูที่สนใจเข้าร่วมกับเราเนาะซึ่งเราก็จะเปิดรับจากทั่วประเทศค่ะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือเราทำงานเครือข่ายโหนดเนาะก็คือจะมีคุณครูที่เข้าร่วมกับเรา4โมดูลในโครงการก่อการครูเนี่ย
อืม
เริ่มขยับไปปฏิบัติการบางอย่างในพื้นที่ของเขาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ว่าก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำมาตลอดคืองานองค์ความรู้
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับมิติทางด้านการศึกษาทางที่มาจากการพัฒนาครูหรือว่าประเด็นต่างๆที่เราเห็นว่ามีความน่าสนใจค่ะ
อยากฟังเลยค่ะว่าถ้าเป็นช่วงนี้ล่ะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็เด็กๆเจนใหม่ก็เริ่มมีคำถามกับอนาคตตัวเองเยอะมากเลย ส่วนใหญ่แล้วคุณครูเขาบ่นเรื่องอะไรกันนะคะ น้องกัน
เป็นข้อสังเกตที่พบกับครูในโครงการเนาะ
ค่ะ
หลังจากช่วงโควิดเป็นต้นมาเขารู้สึกว่าคุณภาพของเด็กในชั้นเรียนอาจจะแบบ มีความถดถอยลง
อืม
ปัญหาในเรื่องของเด็กอ่านออกเขียนได้เนี่ยมันเริ่มส่งผลให้เห็นมากขึ้นรวมถึงการ
อืม ค่ะ
concentrate ของเด็กในชั้นเรียนอย่างเงี้ยค่ะเริ่มมีปัญหาอาจจะเพราะแบบสิ่งเร้าต่างๆมากมายที่อาจจะแบบดึงความสนใจของเด็กไปเนาะ
อือฮึ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พบจากเครือข่ายพี่ๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดอะค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยคือเรื่องของประเด็นเด็กหลุดออกจากนอกระบบการศึกษาซึ่งมาจากฐานะทางครอบครัวที่อาจจะแบบไม่ได้มีความพร้อมความจำเป็นของเด็กที่อาจจะต้องไปช่วยพ่อแม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยมันก็มีมากขึ้นเหมือนกัน
อืม ค่ะ ทีนี้เราจั่วหัวมาเรื่องของการค้นพบตัวเองในเด็กๆเนี่ยจริงๆมันยากมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าเราด้วยซ้ำทำไมเราค้นหาตัวเองกันยากจังเลยแล้วก็มีน้องกันนี่แหละเขียนบทความด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งแยกการเรียนสายวิทย์สายศิลป์ในส่วนตัวน้องกันเองทำไมถึงมีความสนใจเรื่องของการเรียนสายวิทย์สายศิลป์ว่าเอ๊ะมันตอบโจทย์กับ
ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่จริงหรือเปล่าเด็กรุ่นที่ผ่านมาจริงไหมอะคะ
ส่วนตัวการอะโตมากับการที่โรงเรียนเนี่ยแบ่งสายวิทย์สายศิลป์อยู่แล้วก็คิดว่ามันก็เป็นมาแบบนี้อยู่แหละ
อืม
แต่พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยเราเริ่มพบว่าหลังๆเนี้ยโรงเรียนมันยิ่งมีแบบแผนการเรียนเฉพาะเยอะขึ้น
อืม
ก็เลยเออสงสัยว่า แสดงว่าที่ผ่านมาการแบ่งวิทย์ศิลป์เนี่ยแค่สองสายเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เด็กจริงๆใช่ไหม ก็เลยลองกลับไปทวนข้อมูลดูค่ะว่าเออที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มในอนาคตเนี่ย
อืม
ประเทศไทยจะไปในเวไหนดี
อืม
เวไหนใช่แต่ถ้าแบบประสบการณ์ส่วนตัวการแบ่งสายวิทย์สายศิลป์ในช่วงที่การโตมา
อื ม ค่ะ
ก็แอบรู้สึกว่า เราเรียนสายวิทย์เพราะอะไรอ่ะเราอาจจะแบบไม่ได้สนใจจริงๆหรือเปล่าเรายังไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่าสายวิทย์เนี่ยเราจะต้องไปเจอกับอะไรบ้าง
อืม
สมัยกันไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ว่ายุคกันอะยังเป็นอยู่คือ
ค่ะ
เรามีความเชื่อว่าการเรียนสายวิทย์คณิตเนี่ยสามารถเข้ามหาลัยได้หลายคณะ
อืม เออรุ่นพี่ก็เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันก็คืออ๋อเรียนสายวิทย์เนี่ยมันกว้างกว่าแล้วก็น่าจะเลือกคณะได้เยอะกว่าแล้วก็เป็นค่านิยมของคนในครอบครัวอยากจะให้เรียนสายวิทย์อันเนี้ยเป็นมาตั้งแต่รุ่นพี่แล้ว <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่อย่าง
ใช่ไหม อืม อ่า
Gen Z เป็นต้นไปเขายังตั้งใจที่จะเลือกเรียนสายวิทย์หรือตามค่านิยมเหล่านี้อยู่ไหมคะหรือเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ ก็จะมีสองส่วนขึ้นอยู่กับบริบทของ พื้นที่ที่น้องๆอยู่ด้วยเนาะ
อืม
อย่างเช่นถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่หรือที่เขาสามารถไปหา ห้องเรียนที่มันตอบโจทย์ความสนใจของเขาได้เด็กบางคนรู้ตัวว่าเออฉันอยากเข้าเรียนสายสังคมศาสตร์จังเลยซึ่งการแบ่งวิทย์คณิตอะมันไม่ได้มีสายตรงเนี้ยให้เขาอะหลายคนก็จะเลือกที่จะไปเข้าโรงเรียนที่มีการแบ่งสาย
อืม
สามารถเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ตั้งแต่ม.4 ได้เลยเพื่อที่ว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ย
อ๋อ
เขาก็จะสามารถไปสอบเข้ามหาลัยได้โดยตรง เพราะว่าอันนี้เล่าให้พี่นุ่นฟังค่ะอย่างการอะจบรัฐศาสตร์มาเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วตอนสมัยที่การเข้าอ่ะมันมีการสอบที่ชื่อว่า สอบตรงของคณะ
อา
อย่างเช่นนิติรัฐศาสตร์เนี่ยจะมีข้อสอบของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งเนื้อหาที่เขาใช้สอบอ่ะในโรงเรียนอ่ะไม่มีสอนเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่เกินจากหลักสูตรปกติแล้วรุ่นเราเนี่ยจะต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือว่าไปหาอ่านเพิ่มเติม
อืม
ซึ่งพักหลังเนี่ยเราก็เลยสังเกตว่าหลายๆโรงเรียนอ่ะอาจจะเห็นช่องตรงเนี้ยว่าหลายคณะเนี่ยมันมีการสอบตรงที่เนื้อหาของโรงเรียนไม่พอแล้ว
อืม
แล้วก็จะทำยังไงเพื่อให้เด็กที่สนใจอ่ะสามารถเข้าเรียนได้เลยก็เลยอาจจะมีการเกิดห้องเรียนรูปแบบที่มีความเฉพาะ
อื
แบบนี้เกิดขึ้น
ม
เพื่อเด็กจะไปเข้ามหาลัยได้โดยตรง
ค่ะเรื่องของการสอบตรงเนี่ยพี่เคยได้ยินเหมือนกันคือเหมือนถูกขนานนามเหมือนกันว่าการสอบตรงเนี่ยข้อสอบค่อนข้างยาก
ได้ประมาณ
เฉพาะทางพอสมควรแล้วก็ในห้องเรียนเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมอย่างที่น้องกันบอกนี่แหละนะคะทีนี้เนี่ยในเวลานี้ในสังคมเนี่ยเรื่องของการสอบตรงหรือการมีแผนเฉพาะหรือก่อนหน้านี้ที่เราเคยได้ยินเรื่องของตลาดวิชาที่จะผู้เรียนสามารถไปหยิบฉวยอยากจะเรียนอะไรหยิบใส่ตะกร้าได้เลยเนี่ยไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีลักษณะแบบนี้มากน้อยแค่ไหนคะในบ้านเราอ่ะ
อืม หลายโรงเรียนที่เขามีทรัพยากรเพียงพอในการทำห้องเรียนพิเศษเนี่ย
อืม อืม
ก็จะเริ่มเปิดแผนการเรียนพิเศษเยอะขึ้นเยอะขึ้นและกลายเป็นว่าแผนการเรียนพิเศษเหล่านี้อาจจะกลายเป็นจุดขายหนึ่งของโรงเรียนนั้นๆด้วยเช่นกัน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันที่โรงเรียนหลายๆโรงเรียนพยายามเปิดห้องเรียนพิเศษเหล่านี้ มันก็เริ่มมีสัญญาณฝั่งมหาลัยซึ่งอันนี้ขอก็น่าจะพูดได้แหละเพราะว่ามัน public พอสมควรคือ
ค่ะ
คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยเพิ่งประกาศยกเลิกการสอบเข้ารับตรงของคณะ
อา อืม อืม
เมื่อปีล่าสุดเนาะเห็นว่ามันก็มี feedback จากน้องๆหลายคนที่เขารู้สึกว่าอ้าวเราเตรียมตัวที่จะสอบตรงมาแล้วตั้งแต่ม.4 แล้วมหาลัยมาประกาศว่าปีการศึกษา68จะไม่มีการรับตรงแล้วนะ
อืม ค่ะ
แล้ววิชาต่างๆที่มหาลัยต้องการเนี่ยน้องๆเขาทิ้งไปแล้วอ่ะอันเนี้ยจะทำยังไงดี
เขาให้เหตุผลว่าอะไรคะทำไมต้องยกเลิกด้วยอะ
การที่ต้องสอบข้อสอบเฉพาะของคณะเนี่ยค่ะมันสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับนักเรียนที่เขาไม่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้ที่มีความเฉพาะได้
อืม อืม
อาจจะแบบโรงเรียนไม่ได้มีห้องเรียนเหล่านี้หรือว่าไม่มีเงินที่จะแบบไปเรียนพิเศษติวเพิ่มเขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อืม
เราเอาควรเอามาตรฐานที่เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้อยู่แล้วเนี่ยมาเป็นตัวกลางในการคัดเด็กดีไหมเช่น
ค่ะ
กลับไปดูที่คะแนนวิชาสามัญทั่วไป
อืม
หรือสาระพื้นฐานที่เด็กๆทุกคนต้องเรียนนะคะ
อืม
ก็จะใช้คะแนนในสัดส่วนนั้นมากขึ้น
ค่ะคราวนี้นะคะย้อนกลับมาสิ่งที่น้องกันได้เล่าเอาไว้ในบทความเนี่ยน้องกันเท้าความไปถึงว่าประวัติศาสตร์ของการเรียนสายวิทย์สายศิลป์มันเริ่มมาจากอะไรแล้วมันมีจุดเปลี่ยนอะไรบ้างที่น่าสนใจอะคะ
อันนี้ก็อาจจะให้เครดิตเนาะกันก็ไปสืบค้นมา
ค่ะ
The Matter เป็นคนทำไว้ค่ะ
อา
เขาก็เล่าค่ะว่าจริงๆแล้วการแบ่งแยกสายวิทย์สายศิลป์เนี้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่7เลยนะ แต่ว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องหลักสูตรหรือมาตรฐานการศึกษา มันถูกพูดถึงย้อนไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แหละ ตั้งแต่เราเริ่มมีการปฏิรูปการศึกษาให้มีความสมัยมากขึ้นเนาะ
อา ค่ะค่ะ
ระบบการศึกษาถูกทำในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อทำให้คนเนี่ยมีความรู้ที่สูงขึ้นแล้วก็หลุดพ้นจากอาชีพเสมียนซึ่งเป็นอาชีพค่านิยมในสมัยนั้น
อืม
และอาจจะถูกมองว่าแบบมันไม่ได้สร้าง ผลผลิตอะไรบางอย่างให้กับรัฐหรือเปล่ารวมถึงอาจจะ คาดหวังว่าระบบการศึกษาจะช่วยผลิตบุคลากรให้กับราชการอะไรเงี้ยค่ะ การศึกษามันก็เลยถูกปฏิรูปมาตั้งแต่ช่วงนั้นเนาะ
อืม
แต่ว่าพอเรามาพูดถึงรัชกาลที่7เนี่ยมันมีการกำหนดแผนก็แบ่งแยกแหละเป็นมต้นมปลายเป็นแบ่งแยกอีกทีหนึ่งคือสามัญวิสามัญ
อืม
สามัญเนี่ยก็คือสายสามัญทั่วไปเหมือนที่เรารู้จักเลย ก็จะมีการแบ่งแยกเป็น วิทย์คณิตวิทย์แต่ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาอาจจะใช้ชื่อว่า สายวิทยาศาสตร์ก็เพื่อไปเรียนเรื่องของแพทย์วิศวะต่างๆในระดับที่สูงขึ้นเนาะ
อืมอืม อืม
ในขณะที่ในด้านสายศิลป์เนี่ยเขายังใช้คำว่าสายอักษรศาสตร์เพื่อไปเรียนพวกวิชานิติศาสตร์รัฐศาสตร์ภาษาใดๆอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่อีกปีกหนึ่งก็จะมีวิสามัญซึ่งอันเนี้ยก็จะพูดถึงในเรื่องสายอาชีพ
อืม อืมอืมอืม
ใช่แต่ว่าหลักๆเนี่ยเหมือนเท่าที่การเข้าใจนะการแบ่งแยกเหล่านี้มันเพื่อไปเซิร์ฟการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น
อืม
แล้วก็เพื่อหวังว่าการเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาที่สูงขึ้นเนี้ยจะเป็นการผลิตกำลังคนให้กับประเทศ
อืม
ในการมีบุคลากรที่มีความหลากหลาย มีความสามารถที่หลากหลายประมาณนั้นนะคะพี่นนท์
แล้วหลากหลายจริงไหมคะในอดีตพอแบ่งวิทย์แบ่งศิลป์ปุ๊บผลิตออกมาคือตอนนี้ก็ได้ยินนักวิชาการก็จะบอกว่า ประหนึ่งเป็นโรงงานผลิตคนและตอนนี้เป็นเหมือนผลิตเหมือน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 กันอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่ามันเป็นสืบทอดมาตั้งแต่ตอนนั้นไหมคะ
อืม ถ้าเป็นรากความคิด ว่าเราการศึกษาเราเพื่อผลิตคนออกไปสู่ตลาดแรงงานมันก็พูดได้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นเหมือนโรงงานผลิตอะไรบางอย่างเพื่อออกไปคุณไปสู่ตลาดแรงงานแล้วก็ไปเซิร์ฟอะไรบางอย่างให้กับรัฐ
อืม อืม อืม
มันไม่ได้ถูกพูดถึงมาว่าเออการศึกษามันมาจาก บริการของรัฐที่ควรใช้สำหรับเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคคล ให้เขามีขีดความสามารถหรือว่าค้นหาความชอบความถนัดของตัวเอง
อืม อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ตามที่เขาต้องการแต่มันกลายเป็นการศึกษาเพื่อศึกษาต่อแล้วก็ไปตลาดแรงงาน
ค่ะ คือเหมือนเป็น pattern เลยที่วางเอาไว้ว่าจบนี้ไปต่อนี้ต้องสอบด้วยข้อสอบแนวนี้ไปต่อแบบนี้แล้วก็จบมาทำงานแบบนี้
อืม
มันก็เลยเหมือนนักเรียนเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันเนาะคือทำงานไปตาม
อืม
step เพื่อให้ได้สุดท้ายได้เงินเดือนแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรใช่ไหมคะ แบบนั้นใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่ไหม
ใช่ไหม
อันนี้แบบตอบเพราะมันเบสตัวเองที่แบบว่าเออเราไม่เคยได้มีจังหวะในการค้นหาความชอบของตัวเองขนาดนั้นเลย
อ่าฮะ
เออ
อาจจะต้อง
เราเรียนตาม pattern อ่ะอืม
อาจจะต้องลองชวนให้คุณผู้ฟังเนาะลองแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าเจอประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันไหมเรียนจนไม่มีเวลาค้นหาตัวเองจริงๆหรือเปล่าแล้วเทรนด์โลกในอนาคตล่ะคะน้องกันถ้าเรามองตอนนี้การแข่งขันกับนานาประเทศการศึกษาของเราเนี่ยเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนล่ะแล้วถ้าเกิดยังแบ่งสายวิทย์สายศิลป์อยู่แบบนี้เราจะสามารถก้าวทันนานาประเทศได้ไหม
ตอนแรกตอนที่ได้โจทย์เรื่องเทรนด์โลกมากันก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเออแล้วจริงๆแล้วเรื่องของการแบ่งสายของเราหรือว่าการมีแผนการเรียนเฉพาะอ่ะ
อืมอืม
ต่างประเทศเขาทำกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้พบข้อมูลว่าต่างประเทศมีการแบ่งขนาดนี้ขนาดนั้น
อื ม
ใช่ ส่วนในเรื่องของการแข่งขันเนี่ย ทุกวันนี้เราก็อาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามเหมือนกันค่ะพี่นนท์ว่าเรากำลังแข่งขันด้วยเรื่องอะไรหรอ
อืม เออ
ใช่ใช่ไหม
พิซซ่าไหม <laughs> พิซซ่าหรือเปล่าหรืออะไร
ในเรื่องของพิซซ่าอย่างเงี้ยค่ะคะแนนของประเทศไทยเนี่ยมันก็ยิ่ง ถอยลงถอยลง คำถามคือแล้ว รูปแบบการศึกษาที่เป็นอยู่หรือว่าอนาคตที่เราจะเปลี่ยนไปเนี่ย มันจะไปช่วยตอบโจทย์ ตรงนั้นจริงๆไหม
อืม
หรือเราอาจจะต้องไปดูหรือเปล่าว่าการทดสอบพิซซ่าหรือสิ่งที่เราต้องการแข่งขันเนี่ยเขามุ่งเน้นskill หรือว่าศักยภาพด้านไหนของเด็กเป็นตัวสำคัญนะคะ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องของพิซซ่าเนี่ยรวมถึงการแข่งขันของนานาประเทศเนี่ยมันเห็นภาพชัดว่า เด็กไทยเนี่ยก็คะแนนถดถอยไปสู้กับนานาประเทศไม่ได้เราจะยังใช้แผนการสอนการเรียนแบบเดิมหรือไม่เนี่ยก็เป็นคำถามเหมือนกันนะคะเพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใครมาฟันธงชัดเจนเนาะว่าการแบ่งสายวิทย์สายศิลป์มันเป็นผลเสียหรือผลดีอย่างไรก็เลยอยากจะชวนน้องกันคุยต่อเพราะว่าเห็นในบทความเนี่ยมีการหยิบยก บางประเทศด้วย เขามีแผนการเรียนการสอนยังไงอย่างฟินแลนด์ที่แบบเออถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของด้านการศึกษาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจัดการเรียนการสอนกันแบบไหนแบ่งวิทย์แบ่งศิลป์แบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ อย่างฟินแลนด์อย่างเงี้ยค่ะระบบการศึกษามปลายของเขาเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งเป็นสายวิทย์สายศิลป์เหมือนบ้านเราขนาดนั้นแต่ว่าเขาจะแบ่งหลักๆคือสายสามัญกับสายอาชีพเนาะ
อืม
อย่างสายสามัญก็คือเด็กอยากเรียนอะไรสามารถเลือกเรียนได้เลยโดยที่ ไม่ได้มีแผนการเรียนเฉพาะที่เด็กคนหนึ่งเข้าไป
อืม
เกรดหนึ่งแล้วต้องอยู่กับแผนเนี้ยไปอีก3 ปีขนาดนั้น แต่ว่าเขาสามารถเลือกในลักษณะการข้ามศาสตร์ข้ามวิชาได้เลยว่าเออถ้าสนใจเรียนวิชานี้ก็ไปเรียนได้เลือกได้
อืม อืม
แค่นั้นเลยค่ะคือมันจะมีการแบ่งหลักๆคือเป็นสามัญกับอาชีวะที่เน้นเรื่องอาชีพไปเลย
ค่ะ อืมฮึ
ใช่เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าอันเนี้ยค่อนข้างฟรีกับเด็กมาก
อืมฮึ มีเด็กสักคนหนึ่งที่สนใจการเรียนบัลเล่ต์มาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรียนสายนี้ไปได้เลยแบบว่าพัฒนาศักยภาพของเขาไปให้สุดเลยโดยไม่ต้องมาเรียนวิชาพื้นฐานไหมคะหรือว่าพื้นฐานก็ยังอาจจะต้องเรียนอยู่ด้วย
การเข้าใจว่าทุกประเทศอะค่ะมันจะมีวิชาพื้นฐานบางอย่างที่เด็กจำเป็นต้องเรียนอยู่เนาะ
อา อา
แต่ว่าอย่างไทยอย่างเงี้ยสมมติถ้าคุณเลือกที่จะเรียนวิทย์คณิตแล้วเนี่ยวิชาพื้นฐานคุณก็ต้องเรียนละหนึ่งแล้วก็พวกวิชาเพิ่มเติมที่ตอบโจทย์แผนการเรียนของคุณเนี่ยคุณก็ต้องเรียนไปอีกเซตหนึ่ง
อืม อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณอยากไปลงลึกในวิชาสังคม คุณก็ไม่สามารถข้ามไปเรียน
อ่า
วิชาสังคมที่ลงลึกได้
ค่ะ
เป็นประมาณนั้นค่ะแต่ว่าถ้าอย่างของฟินแลนด์เนี้ยเขาสามารถ
คลอสได้
คอสได้อืม
อืมอืม อืมอืมโอ้น่าสนใจอย่างสมมุติว่าเราเรียนสายวิทย์มาก่อนแต่เราสนใจมิติสังคมจิตวิทยาเราก็เรียนข้ามศาสตร์ได้ ซึ่งมันจะกลายเป็นทักษะที่ข้ามศาสตร์แล้วมันจะเป็นพลังสำคัญด้วยเนาะการข้ามศาสตร์เนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็รู้สึกว่ามันช่วยทำให้เราเห็นตัวเองในมิติอื่นๆด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
อย่างเช่นถ้าสมมติเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบทางวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วเราก็อยากไป explore ตัวเองในด้านของศิลปะด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
เราสามารถทำได้ไหม
เออ เออ
ถ้าทำได้มันก็คงจะน่าสนุกเหมือนกันนะคะว่าแบบเออเราได้เห็นตัวเองในมุมอื่นๆซึ่งเออพอไปลองแล้วเราอาจจะชอบมันมากกว่าสิ่งที่เราเรียนมาแต่เดิมก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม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 เหมือนได้ทดลองในสนามของการศึกษาไปด้วยในตัวว่าตกลงแล้วเราชอบอะไรจริงๆเนาะมีประเทศอื่นอีกไหมคะที่เขามีลักษณะการสอนที่ไม่แบ่งแยกวิทย์วิทย์ศิลป์แบบนี้อะค่ะ
ใช่ ที่กันเจอมาที่รู้สึกว่าน่าสนใจอีกประเทศหนึ่งอะค่ะคือเป็นออสเตรเลีย
อืม
เขาบอกว่าของประเทศออสเตรเลียเนี้ยเด็กๆสามารถมีอิสระในการเลือกการเรียนรู้ได้เลยโดยที่ไม่ได้มีผลกับการเข้ามหาลัย
อืม
ใช่แล้วก็จะแบบไม่ได้มีการแบ่งแยกแผนการเรียนเลยเรียนได้ตามใจแต่พอว่าถ้าเขาจะเข้ามหาลัยเนี่ยอาจจะต้องมีเกณฑ์บางอย่างที่ระบุไว้นิดหน่อยว่า
อืม
เออถ้าคุณอยากเข้าคณะแพทย์คุณจะต้องมีวิชาไหนที่เก็บผ่านมาแล้วบ้างซึ่งเกณฑ์เหล่านี้ค่ะมันจะถูกบอกอยู่ตั้งแต่ในสมัยที่เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียน
อืม อืม
แล้วก็จะมีคุณครูเนี่ยคอยช่วยวางแผนเหมือนกันว่า
อ่า
เด็กหญิงกันถ้าเธออยากเรียนแพทย์เธอก็ต้องไปเรียนวิชานี้นะวิชานี้นะแต่มันไม่ได้
อ่า อืม
fix ทั้งแบบทั้งช่วงชีวิตการเรียนของเขาอะค่ะ
อืมอืม
อ่ามันยังมีเปิดช่องว่างให้เขาสามารถไปเรียนวิชาอื่นได้เหมือนกัน
อ๋อเหมือนคุณครูเป็นโค้ชคอยช่วยดูว่าเด็กๆเรียนค่รบหน่วยกิตหรือยังถ้าเด็กหญิงการอยากจะไปเรียนอย่างอื่นนอกจากที่เป็นวิชาที่เกี่ยวกับการไปสอบแพทย์เนี่ยก็ได้นะแต่ห้ามเกิน3ตัวนะลูกอะไรอย่างนี้คือจะมีโค้ชคอยประคับประคองเราใช่ไหมโอ้ดีมากเลยนะคะซึ่ง
ใช อืม ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ประเทศไทยก็ไม่เคยมีก็เรียนตามที่เรากำหนดเอาไว้ใช่ไหมและถ้าเป็นมุมมองของน้องกันเองถ้ามองเข้ามาที่บริบทของประเทศไทยที่มันมีระบบการศึกษาแบบเนี้ยค่ะ มันพอจะมีเป็นไปได้แบบไหนบ้างอะที่ทำให้เด็กๆสามารถเลือกได้มากกว่า สายวิทย์หรือสายศิลป์เพียงอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ย
กันลองไปดูโมเดลของโรงเรียนหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนเหมือนใกล้บ้านมากอยู่ข้างๆกัน
ค่ะ
ก็ลองด้วยความที่เราอยู่ใกล้กับโรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์นั่นแหละค่ะก็สงสัยเหมือนกันว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืม
เออเขาเรียนกันยังไงเพราะว่าเราอ่ะจะได้ยินมาตลอดว่ามต้นเน้นหลากหลายมปลายเน้นลงลึก
อืม
ก็เลยสงสัยว่าคำว่าลงลึกในที่เนี้ยคืออะไรก็เลยลองไปดูข้อมูลเนาะ
อืม ค่ะ อ่า
มันก็โครงสร้างหลักสูตรเขาอะค่ะพี่นุ่นเขาก็จะบอกว่าเออถ้าเป็นนักเรียนมปลายเนี่ยจะมีพื้นฐานวิชา วิชาพื้นฐานกี่กลุ่มสาระ
อืม
กี่หน่วยกิตที่เด็กๆจะต้องเรียนเนาะแล้วก็ทุกคนก็ต้องเก็บตามนั้นบังคับให้เด็กเรียนเพื่อให้ได้พื้นฐานบางอย่างที่เขาสามารถเอาไปต่อยอดในระดับอุดมศึกษาได้
อืม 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 อืม
ในขณะเดียวกันในวิชาที่เป็นวิชาเฉพาะที่จะลงลึกอะค่ะเขาก็จะมีการแบ่งแยกตามกลุ่มประสบการณ์เนาะจะไม่ได้แบ่งเป็นแผนแบบ แผนวิชาชีพหรือแผนคณะมหาลัยเหมือนมหาลัยแบบนั้น
อืม
แต่ว่าจะดูกลุ่มประสบการณ์เช่น กลุ่มที่ใช้ชื่อว่าวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์ชีวภาพ กลุ่มมนุษย์และสังคม
อืม
กลุ่มผู้ประกอบการและการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปดูว่าถ้าสมมติเด็กหญิงกันอยากเข้าคณะ สังคมวิทยา
ค่ะ
เด็กหญิงกันก็จะเก็บวิชาพื้นฐานของมปลายให้ครบหน่วยกิต
อืม
แล้วก็ไปเลือกเรียนวิชาเฉพาะที่อยู่ในกลุ่มมนุษย์และสังคมอะค่ะ
อ่า
ครูก็จะเปิดวิชาเฉพาะให้เราได้เก็บหน่วยกิตซึ่งเขาจะ require ว่าคุณต้องเก็บอย่างน้อยเนี่ย12หน่วยกิต
อืม
ถ้าเก็บ12หน่วยกิตต่อหนึ่งกลุ่มได้แล้วเนี่ย แล้วคุณอยากไปลองกลุ่มประสบการณ์อื่นคุณก็สามารถทำได้
อืม อือหือโอ้เมื่อกี้ได้ยินมีวิชาผู้ประกอบการการเงินด้วยสมัยพี่นุ่นเรียนเนี่ยไม่มี
อืม
<laughs> ชื่อวิชาลักษณะนี้เลยเนาะ โอ้น่าสนใจมากแล้วถ้าลองเปรียบเทียบระหว่างที่น้องกันบอกอันนี้น่าสนใจค่ะที่บอกว่ามต้นเรียนหลากหลายใช่ไหมแล้วมปลายเรียนลงลึกเออมต้นที่เรียนหลากหลายนี่เป็นลักษณะแบบไหนคะ
ค่ะ ค่ะ มันจะมีวิชาพื้นฐานอะไรที่เด็กๆจำเป็นที่จะต้องรู้บ้าง เขาก็จะเน้นเรียนแต่อาจจะแบบไม่ได้ลงลึกมาก
อื ม
อย่างเช่นอันนี้การสามารถพอยกตัวอย่างได้คือจะมีกลุ่มวิชาที่ชื่อว่า มนุษย์และสังคมเนาะ
อืม
ก็เด็กๆก็จะได้เรียนตั้งแต่ในมิติของประวัติศาสตร์มิติของภูมิศาสตร์ศาสนาความเชื่อหรือ
อื ม
โมดูลที่เกี่ยวข้องกับรัฐศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้เรียนหลากหลายในแง่ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตหรือสิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้องรู้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เรียนลงลึกเหมือนพี่ๆมปลายขนาดนั้น
อืม ค่ะ อา แต่ว่าพอมาฟังแบบเนี้ยที่บอกว่ามปลายก็อาจจะมีการแยกเป็นลงลึกมากขึ้นใช่ไหมคะมีวิชาหลักที่เด็กๆต้องเรียนที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อวิชาอยู่แล้วกับวิชาที่แบบแอดเพิ่มเข้ามาในมิติที่เราสนใจแล้วเวลาเรียนของเด็กล่ะคะตารางเรียนเนี่ยมันจะหนักขึ้นมันจะแน่นขึ้นตามมาด้วยหรือเปล่าเออ
ค่ะ ถ้าอันนี้ก็คือของที่สาธิตมทเนี้ยจะมีห้าคาบเนาะคาบแรกก็จะเริ่มตั้งแต่8:30ถึง10
อืม
โมงเงี้ยก็จะเป็นคาบละ1.5
อืม
ชั่วโมงครึ่งค่ะเป็นคาบละ1 ชั่วโมงครึ่ง ก็จะเป็นตกถ้าเด็กมต้นอ่ะวันหนึ่งน้องๆจะได้เรียนประมาณสี่คาบค่ะพี่นุ่น
อืมฮะสี่คาบ
อ่าเป็นคาบละชั่วโมงครึ่ง
<chuckles>
ใช่
เอาไม่เยอะเลยเออ
สี่คาบสี่คาบใช่ไม่เยอะแต่เข้าใจว่าความถี่ของวิชาหนึ่งในแต่ละวีคเนี่ยอาจจะน้อยลง
อืมหืมอืม
ส่วนมปลายเนี่ยเขาก็จะเลือกเรียนเหมือนเด็กมหาลัยเลยก็คือลงเรียนเอง
อืม
วิชาไหนที่เป็นวิชาลึกหรือเฉพาะก็อาจจะเป็นคาบหนึ่ง3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหืมอืม
ต่อวีค
โอ้เหมือนได้เรียนมากขึ้นได้รอบรู้กว้างมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เรียนหนักก็คือตอบโจทย์เด็กไทยไม่ต้องแบกกระเป๋าหนักๆเหมือนที่ผ่านมาเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เออแล้วก็การเรียนของสาธิตธรรมศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับเหมือนกันนะคะในนานาประเทศก็ได้ยินข่าวอยู่ว่ารูปแบบของการสอนเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเหมือนเน้นไปที่การให้เด็กๆค้นหาตัวเองซะมากกว่า
อืม
ชอบคำหนึ่งมากเลยที่เป็นหลักคิดของสาธิตก็คือว่าอาจจะไม่ต้องเป็นที่หนึ่ง แต่ว่าเป็นที่หนึ่งของตัวเองอะคือมีอ่ะใช่ไหมค้นหาศักยภาพและเป็นที่หนึ่งในแบบของตัวเองนี่น่าจะเป็นแบบสิ่งที่เด็กๆรุ่นใหม่น่าจะยึดไว้เลยถ้าในมุมมองของน้องกันเองล่ะคะการศึกษามันช่วยวางรากฐานหรือว่าสร้างคน
อืม
ได้เลยไหมในมิติของการให้การศึกษาหรือการวางระบบเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนที่จะสร้างหรือว่าผลิตมนุษย์ออกมาสักคนหนึ่งอะ
สำหรับกันกันว่าสำคัญมากสำคัญมากเหมือนกันค่ะเรารู้สึกว่าการศึกษา
อืม
ที่เราคิดหรืออยากให้มันเห็นภาพอ่ะมันควรเป็นการศึกษาที่ทำให้เราได้รู้จักตัวเอง
อืม
อย่างน้อยรู้ว่าเออเรามีความสนใจอะไรเรามีความถนัดแบบไหนแล้วก็ความสนใจหรือความถนัดเหล่านี้ของเราอ่ะมันไม่ควรถูกแบบว่าตีกรอบหรือว่าถูกบังคับว่า
อืม
ต้องไปในเวนี้เวนี้เท่านั้น
อืม
หลายคนเลือกที่จะทิ้งความสนใจของตัวเองเพราะว่ากลัวว่าในอนาคต ผัดเวเนี้ยมันไม่มีสำหรับเขาอะค่ะ
อืม
พื้นฐานที่สุดของการศึกษาอย่างน้อยมันควรที่จะทำให้เราเออรู้ว่าถ้าเราอยากไปในเวเนี้ยมันจะมีทางไหนที่ทำให้เราได้ไปต่อได้บ้าง
อืมคือเหมือนมีทางเลือก คุณครูก็อาจจะช่วยบอกเป้าหมายสักนิดนึงนะคะว่าเราจะเรียนไปเพื่ออะไร <laughs> เพราะที่ผ่านมาในปัญหาหลักอย่างหนึ่งของการเรียนคือไม่รู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไรนี่แหละอันนี้สำคัญเลยนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรกลายเป็น pain point ของเด็กไทยไปเลยอ่ะก็คือเรียนไปตามหน้าที่อ่ะแต่ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้างั้นพอดแคสต์วันนี้เราจะใช้ชื่อคำว่าเลิกสักทีสายวิทย์สายศิลป์นี่แบบฟันธงอย่างนั้นนี่ดูใจร้ายไปไหมหรือว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ยากมากพี่นุ่นเพราะว่าถ้า
เออ
อันนี้ก็บอกตามตรงว่าถ้าไม่มีการ ยุบเขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่มีสายวิทย์สายศิลป์แล้วมันจะมีโมเดลแบบไหน
อืมอืมอืม
ที่ควรเป็นหรออย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ได้สามารถบอกได้เพราะว่า
อื ม
โมเดลในไทยเนี่ยมันน้อยมากแล้วมันกลายเป็นว่าพอเราบอกว่าสลายแผนสายวิทย์สายศิลป์สี่สิ่งที่ตามมาอย่างที่การเขียนไปในบทความอ่ะ
อืม อืม อืม
มันปรากฏ การเรียนที่มันมี track เฉพาะอีกเยอะมาก
อืม
แล้วมันก็กลายเป็นว่าเออถ้าสายวิทย์สายศิลป์มันไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการเรียนรู้ของเด็ก เพราะฉะนั้นเรามาเพิ่ม track ทางเลือกให้กับเขาไหม
อื ม ค่ะ
ซึ่ง บางโรงเรียนนะคะที่กันเคยไปเจออะก็คือมี20กว่า track การเรียน
อืม
เออถามว่ามันดีไหมในแง่ที่แบบมันมีโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้ในศาสตร์อื่นๆได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็ดีในแง่หนึ่งแต่เราพบว่ามันมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งค่ะพี่นุ่นก็คือ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเด็กเลือกที่จะเรียนสายของผู้ประกอบการและ แล้ววันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากเรียนอันนี้แล้วอ่ะเขาไม่สามารถกลับไป
อืม
เริ่มใหม่หรือไปคอร์สอย่างอื่นได้
อืม
เออ
อืม
คำตอบที่การถามคุณครูไปว่าแล้วถ้าแบบน้องๆเขาอยากเปลี่ยนสายการเรียนล่ะคะทำยังไง
เออ
คำตอบคือก็คือย้ายโรงเรียนไปเรียนม.4 ที่อื่นใหม่
อื
ซึ่งมันก็แอบช็อกสำหรับเราที่แบบ
ม อ๋อเริ่มต้นใหม่
มันเหมือน เราถูกบังคับให้เข้าลู่แล้ววิ่งวิ่งวิ่งตลอดโดยที่ไม่สามารถกลับไปเริ่มอะไรใหม่ได้เลยเหรอ
อืม อืม จริงๆมันเหมือนการวางแผนชีวิตเหมือนกันเนาะการมีหลายๆทางเลือกมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรไม่เกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงนัก <laughs> ใช่ไหมคือเหมือนพอไปจุดหนึ่งแล้วแบบเออตกงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้เรียนต่อในสายที่ชอบมันก็น่าจะต้องมีทางเลือกอื่นที่ช่วยเข้ามา support ได้อะไรแบบนี้เนาะก็เลยเห็นความสำคัญที่คุยกับน้องกันวันนี้มากเลยว่าเราอาจจะไม่ต้องเลิกสายวิทย์สายศิลป์หรอกเนาะ แต่ว่าเรามีทางเลือกเพิ่มให้เด็กๆมากกว่านี้ได้ไหมใช่ไหมคะอันนี้น่าจะเป็น keyword สำคัญที่เราคุยกันในวันนี้ด้วยช่วงสุดท้ายวันนี้ล่ะน้องกันอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไหมสำหรับคนที่กำลังฟัง พอดแคสต์ The Active Podcast อยู่ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นสายการศึกษาด้วยนะคะอยากจะฝากอะไรถึงใครบ้างไหมเอ่ย
เรารู้สึกว่าระบบการศึกษาของไทยอ่ะมันน่าจะชวนมาตั้งคำถาม
อืม
สอบเขาเรียกว่าอะไรสอบทานกันบ่อยๆอะค่ะว่า
อืมอืม
แนวโน้มที่เรากำลังจะไปเนี้ย มันใช่หรือเปล่าหรือว่า
อืม
มันควรไหมหรือว่าบางทีเรารีบไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่ามันสำคัญมากเลยนะกับการที่เด็กคนหนึ่งจะโตมากับระบบการศึกษา
อืม
ที่มันควรจะเป็นอะถ้าระบบมันดีเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเด็กคนหนึ่งอะ
อืม
มันไปไกลมากในขณะเดียวกันที่ถ้าระบบมันถูกออกแบบมาโดยที่ไม่ได้คิดอย่างถี่ถ้วนอะมันก็อาจจะกลายเป็นความทุกข์หนึ่งให้กับเด็กคนหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ
อืม
ในมุมมองของกันก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราเห็นแนวโน้มหรือว่า ความไม่ปกติบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอ่ะเราชวนกันตั้งคำถามหรือชวนคุยบรรยากาศแบบนี้มันก็น่าจะดีขึ้นเหมือนกันในวงการการศึกษาของเรา
ค่ะ แต่จริงๆความไม่ปกติที่น้องกันว่าเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งจะเกิดเนาะพี่ว่ามันสะสมมานานแล้วด้วยซ้ำเนาะความไม่ปกติที่ผลิตเขาเรียกว่าอะไรนะผลผลิตทางการศึกษาเนี่ย <laughs> มันไม่ปกติมารวมถึงมาเห็นผลพิซซ่าเนี่ยเป็นเชิงประจักษ์ที่ค่อนข้างชัดเจนวันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะที่มาได้ร่วมแลกเปลี่ยนกับน้องกันในประเด็นการศึกษาด้วยทำให้เราเห็นความสำคัญว่ามันแบบจะเรียนแค่แบบเวใดเวหนึ่งสายวิทย์สายศิลป์เนี่ยมันไม่พอจริงๆเทรนด์โลกกับการแข่งขันกำลังไล่หลังเรามาติดๆนะแล้วในอนาคตเด็กเกิดน้อยอีกนะคะการลงทุนด้านการศึกษานี่ยิ่งจำเป็นมากเข้าไปอีกนี่เป็นความสำคัญที่เราชวนคุณผู้ฟังฟังกันในวันนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่จะแลกเปลี่ยนสอบถามหรือว่าอยากจะฟังประเด็นไหนเพิ่มจากน้องกันนะมีหลายบทความด้วยเดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันใน EP หน้าด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณน้องกันมากเลยค่ะที่มาชวนคุยกับเราในวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะโอกาสหน้าคงได้พบกันอีกแล้วก็วันนี้ Active Podcast ก็ถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับน้องกันเลยแล้วกันนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ EP หน้ามีเรื่องของการศึกษาอะไรที่น่าสนใจอีกฝากติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
You are listening to The Active Podcast.